ผู้สื่อข่าวชาวสิงคโปร์ครับได้เผยแพร่คลิปวิดีโอนะครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของไทยสวมชุดนะครับติดตราธงชาติพร้อมด้วยกองกำลังทหารเนี่ยเข้าตรวจห้องเช่าห้องหนึ่งนะครับที่จังหวัดตากโดยมีการสั่งให้ปลดรูปขององซานซูจีออกจากผนังบ้านเช่าด้วยนะครับแล้วก็มีการทำลายนะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยมีการคิกไงคิก ป้าบเข้าไปนะปั๊บเนี่ยง้างขาฟับเข้าไปใส่ชาวพม่า เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะเพราะว่าจริงๆไอ้ฝาผนังห้องเนี่ยมันเป็น มีรูปนะครับแล้วก็มี น่าจะเป็น ตรานะครับเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่ม PDF แล้วก็มีธงมีอะไรอย่างเงี้ยมากมาย เขาก็ น่าจะให้ปลดลงนะไม่อยากจะให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่ว่าก็ต้องโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะเพราะว่าไปคิกไงเป็นความรุนแรงต่างๆนะอันนี้ไม่ควรทำ